และนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราโปเกมอนนั้นรวมตัวกันเพื่อทำการ battle นะหรือเป็นการดวลกันระหว่างการชูตบาสของโปเกมอนต่างๆที่จะทำให้เราเพลิดเพลินไปกับเราโปเกมอนหลากหลายพร้อมกับ skill อีกมากมายและเรายังสามารถจัดกลยุทธ์ต่างๆพร้อมกับเพื่อนได้อีกนะแต่ว่าก็ต้องคุยกับเพื่อนก่อนนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยอาจจะเกิดการเอ่อหัวร้อนกันได้นะครับสำหรับเกมนี้ส่วนด้านกราฟิกเนี่ยก็สวยงามตามค่ายเกมเลยนะครับเอาละครับปิกาจูจะสามารถชูตบาสลงห่วงได้หรือไม่เดี๋ยวติดตามชมตอนต่อไปกับ โปเกมอนอยู่ที่ไหน นั่นดิอยู่ที่ไหนเอาละครับเราก็เข้าสู่การเลือกหน้าตาของตัวละครนะครับเราก็จะสามารถเลือกเพศชายกับเพศหญิงได้ครับซึ่งหน้าตาเนี่ยก็อาจจะคล้ายๆกันนะครับอาจจะเปลี่ยนแค่ดวงตากับทรงผมมันก็จะดูแตกต่างกันแล้วแต่ว่า จัดให้ดีนะครับไม่งั้นเดี๋ยวว่าแยกเพศไม่ออกนะ <laughs> หลังจากนั้นนะครับด็อกเตอร์ก็จะพาเรามา test ก่อนนะครับโดยการให้ปิกาจูมาหนึ่งตัวครับต้องบอกเลยครับว่าปิกาจูน่ารักสดใสมากเลยครับแล้วก็ทำการชูตบาสลงไปลงไปเลยปิกาจูสวัสดีครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับจะได้ปิกาจูก็ได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปและอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับกุ้งกิ้งและก็ก็คอมเมนต์กันได้เยอะๆเลยนะจ๊ะจงเกิด จงเกิด <laughs> โอ้โหเสียภาพพบปิกาจูหมดเลยใช่ไหมครับน้อง โอ้โหปิกาจูฉันเลือกนายก่อนที่จะเข้าไปเล่นนะครับเราต้องทำการเสริมไอเทมก่อนนะซึ่งไอเทมต่างๆเนี่ยมันจะมีสายต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น Attack Defense สายฟาร์มสาย speed แบบนี้ครับหรือจะเป็นรวมๆก็มีนะพอเราเข้ามาในเกมเนี่ยเราสามารถเลือกจุดที่จะฟาร์มได้นะมันก็จะมีฟาร์มในป่าหรือว่าจะฟาร์มในเลนก็ได้ซึ่งในเลนนะครับเราก็สามารถที่จะเข้าไปนะครับเพื่อบวกหรือว่าโจมตีฝ่ายตรงข้ามได้เลยนะถ้ามันแหลมมาแบบว่ายืนในเลนของเราใช่ปะเราก็อย่าไปยอมสิครับน้องปิกาจูฉันเลือกนายจัดการมันดูดิน้องปิกาจูเสียงน่ารักน่ารักนะปิกาจูแตกไปซะแตกไปซะ อย่าโดนรันจะมาสู้กับเราหรออะโต จะทำอะไรได้ฮะ เดี๋ยวโดนปิกาจูช็อตไฟฟ้าแสนโวลต์ทีนะบอกเลยครับว่าเราตายแน่นอนครับเพราะว่ามันเบาซะเหลือเกิน <laughs> เราสามารถเลือก skill ได้ด้วยนะครับ skill เนี่ยก็จะมีให้เลือกสองแบบแล้วแต่คนชอบนะครับหรือว่าเป็นสายต่างๆที่เหมาะในสถานการณ์ต่างๆครับหรือเราเนี่ยจะใช้ผสมนะครับในเรื่องของการปล่อยสายฟ้าแล้วก็เข้าไปโจมตีแบบบวกโอ้โหมันหนีไวมากครับเมื่อกี้ผมก็มี skill เอ้า นายตายซะงั้นเลยเรานี่แบบว่าไม่ได้ตั้งใจนะครับแต่ว่าเห็นผ่านมาก็เลยต้องช็อต <laughs> หลังจากที่เราไปฆ่าเพื่อนเขาเยอะเนี่ยทำให้เพื่อนๆเขานะครับเกิดความโกรธแค้นเคืองครับเขาก็เลยอยากจะเผาปิกาจูน้องของเราเนี่ยให้มันดำตะโกนไปเลยแต่ผมนะครับก็ใช้ไหวพริบในการเอาตัวรอดมาได้ครับหลังจากนั้นก็เลยไปเก็บ เอช พี ครับแล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยเป็นตัวล่อครับหลังจากนั้นนะครับเราก็เลยทำการช็อตสายฟ้าเข้าไปครับแต่ปรากฏว่าโดนลุมเหมือนกันครับแล้วเพื่อนเราก็เออแอบหนีไปไหนก็ไม่รู้ครับผมก็เลยจะต้องเอาชีวิตรอดและผมก็รู้สึกว่าโมโหมาก หลังจากนั้นนะครับผมเห็นจังหวะดีๆก็เลยใช้ ulti อัดใส่เลยโอ้โหทีเดียวหายเลยครับพร้อมกับได้บอสมาแบบชิลๆเพราะว่าผมไม่ได้ตีครับเขาตีไปก่อนแล้ว <laughs> เป็นอะไรที่คุ้มค่าและง่ายดายซะเหลือเกินนะครับผมว่าเขาน่าจะแค้นปิกาจูเป็นอย่างมากแน่นอนครับหลังจากนั้นนะครับผมก็เริ่มรู้สึกว่าเริ่มเทพขึ้นมาครับเพราะว่าฟาร์มไปเยอะแล้วก็เก็บเลเวลแล้วก็มีของเต็มที่เรียกว่าถ้าไล่ฆ่านี่แบบว่าไม่ต้องเกรงกลัวเลยนะครับต่อให้สองลุมหนึ่งครับผมก็ต้องหนีครับเพราะว่าถ้าไม่หนีนี่ตายแน่ๆครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอให้เพื่อนๆเนี่ยเออเขาตอดตอดไปก่อนใช่ไหมครับแล้วเราค่อยปิดเกมครับก็ไม่รู้เป็นไรนะคนเนี่ยชอบมาไล่น้องปิกาจูตลอดเลยทั้งที่ว่าตัวผมอ่ะก็ออกจะน่ารักน่าสดใสไม่น่าฆ่าเลยเนาะใช่ไหมล่ะอ้าวเข้ามาแบบนี้เสร็จสิครับ แล้วก็เจอ ulti เออไปไหนละจ้านี่ไงทีงี้หนีทีงี้หนีไม่ให้หนีหรอกไม่ให้หนีหรอกไม่ให้หนีหรอกตายเรียบหลังจากที่ผม double kill ได้ก็รู้สึกมีความมั่นใจเอ่อล้นทำให้ผมเนี่ยอยากจะดันเข้าไปในป้อมแล้วก็ทำการตบเรียงตัวกันเลยทีเดียวมาตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าปิกาจู top form มากไม่กลัวหรอกอื้อชูดบาร์นะครับเราก็ต้องทำการเก็บลูกบอลต่อก็คือต้องฟาร์มครับเฮ้ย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 ตัวนั้นมันสดเว้ยโดนซะเอา ไม่เฮ้ยอย่าฆ่าผมทำไมเลือดมันไม่ลดเลยไม่ ไม่น่าเลยและนี่คือจุดจบของคนชอบเปรี้ยวอ่าเอาละครับมาเหรอมาเหรอจะมาชูดบาสที่แป้นเขาเหรอปิกาจูจัดการมัน จัดการมาเด้กลัวที่ไหนแล้วมาพ่นมาเลยพ่นมาเลยดูดีจะสู้สายฟ้าได้ไหมนี่จึกนี่เจอท่าโจมตีแบบเร็วสายฟ้าครับจู่โจมด้วยสายฟ้าแต่จริง Iron Tail ก็ดีนะแต่ว่าผมชอบแบบว่าเหมือนจอมเวทนะครับผสมจอมเวทแล้วก็ผสมแบบเอ่อตีใกล้ๆด้วยนะก็เรียกว่าทำให้เราสามารถโจมตีได้ทั้งใกล้และไกลครับมามันก็ดีนะมันติด stun ด้วยมีสถานะด้วยส่วนสายฟ้าตัวนี้ก็เหมือนกับว่าวางตรงพื้นที่ทำให้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมี damage เกิดขึ้นเรื่อยๆด้วยครับผมก็จะจบละคือเกมนี้เนี่ยจะวัดกันที่ว่าใครเนี่ยชูดบาสลงในแป้นมากกว่ากันนะครับก็รับคะแนนไปเลยนะโดยการดันมันจะมีทั้งหมดสี่เลนนะครับก็คือมีเอ้ยมีสามเลนดิเลนกลางนะครับแล้วก็เลนข้างสองครับสี่เลนนี่มาจากไหนวะไม่แน่ใจเหมือนกัน ในส่วนของไอเทมเสริมเนี่ยมันก็มีไอเทมต่างๆที่เหมาะแก่โปเกมอนนะครับที่มีสายที่แตกต่างอย่างเช่นสาย speed สาย attack สายความเร็ว สาย warp สายนู่นนี่นั่น ก็อยู่ที่ว่าคุณผู้ชมนะครับจะเลือกสไตล์แบบไหนให้เข้านะครับมีการตกแต่งมีไอเทมเสริมต่างๆ มีตัวละครที่เป็นโปเกมอนอีกมากมายเลยนะครับก็สามารถเลือกซื้อเลือกหากันได้นะอาจจะสะสมก็ได้นะครับสามารถเล่นฟรีได้เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะช้านิดนึงนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมโปเกมอนอยู่แล้วเนี่ยบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยรับรองไม่ผิดหวังนะครับเล่นสนุกเล่นเพลินๆเล่นได้เรื่อยๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับและเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย